สวัสดีสำบายดีจ้า มื้อนี้จะพามาเกี่ยวข้าวจ้ะ นี่นาแปลงนี่ 3 ไร่จ้ะ รถเกี่ยวเพิ่นก็ติดงานจ้ะ งานเพิ่นหลาย แต่ละมื้อเกี่ยวฮอด 6 ทุ่มจั่งได้พักผ่อนจ้ะ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วก็ยังเกี่ยวอยู่จ้ะ บ่เกี่ยวบ่ได้ งานหลาย เขาเร่งเด้
แต่ช่วงหนึ่งหั้นได้อยู่ หั้นบ่หลาย บัดนี้มาช่วงบางเฮาพารถล้ม เฮาก็บ่ได้อันนั้น บัดมันติดแดง
น้องเก็บข้าวสามคน
เพื่อสิคืนมาได้
ไต้แบตเก็บจ้ะ ไต้แบตเก็บข้าว บริการดีคักเด้อจ้าเด้อ รถเกี่ยวคันนี้นี่ ที่บ้านด่านม่วน อำเภอนาตาล เพิ่นเก็บข้าวดีจ้ะ เก็บข้าวดี
เอาขึ้นเมือจนอันนี้ตัวนี้ โอ้ย ขอบใจหลายๆ
เพิ่นได้เต็มรถใส่กระสอบแล้วเพิ่นก็เอาลงวางไว้คันแทนา
กระเป๋าไปหลายเติบ ขอบใจมากๆ เลย
บัดนี้สิขึ้นเมือเด้อจ้ะ สิขึ้นเมือแล้วเด้นี่ แล้ว 3 ไร่นี่ สิขึ้นเมือก็ขนขึ้นรถขึ้นเมือนำพร้อม บริการอย่างดี
ได้ส่ำใดก็เอา ไคกว่าบ่ได้เอา
บริการ
อันนั้น
ดี บริการ
เอาแกงคือว่าเอาแต่ไฮ่สุดท้ายเท่านั้นก็อันนั้น
เก็บข้าวให้พร้อมจ้ะ เป็นบริการดี เก็บข้าวขึ้นเมือบ้านให้พร้อม เรียบร้อยจ้ะ เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยเลย บ่ได้ยาก เอารถมาแก่เลยจ้ะ
ยางอีหยังอ่อน โอ้ย
บริการ
ส่ำนี่ก็ดีแล้วล่ะ ส่ำนี่ก็ดีแล้ว
เมือนำเลยจ้ะ กำลังเมือบ้าน ว่าเกี่ยวกลางคืน ไว้กลางงาน เพิ่นก็เลยบ่ไว้นะจ้ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เพิ่นสิมี
อ๋อ สุกแม่
ยิ่ง
ขึ้นได้บ่ล่ะ
ก็เลยเอาขึ้นมาเก็บให้พร้อม
ถอยอะ สันถอยแม่
กำลังเอาขึ้นเมือจ้ะ โอ้ย บริการขอบคุณหลายๆ เด้อ บริการดีคัก
ขึ้นบ่ได้บ่
ใช้บริการได้เด้อจ้ะเด้อ บ้านด่านม่วน อำเภอนาตาล
หนัก
จังหวัดอุบลจ้ะ บริการเก็บข้าวให้พร้อม
ขึ้นได้ไหม เอากระจกมาถากมึงดู
บ่ทันได้เด้อจ้ะนี่ จ้ะ ข้าวบรรทุกข้าวหลายๆ รถ
สุก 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 สุก
อ้อ ทุ่มแล้วจ้ะ ตอนนี้ 5 ทุ่มแล้ว มื้อนี้เพิ่นจะได้พัก 5 ทุ่มจ้ะ ทุกมื้อ
บ่ คันมันเต็มก็บ่เป็นหยังดอก ยังส่ำนี่บ่เป็นหยังดอก คันมันเต็มก็ไปโลด มันอันนั้น ดีละล่ะส่ำนี่ ขอบคุณหลายๆ
กำลังเอาข้าวขึ้นเมือเนาะจ้ะเนาะ กำลังเอาข้าวขึ้นเมือเก็บให้เจ้าของนาเพิ่น ของนาเพิ่นก็ภูมิใจเด้อจ้า บ่ได้ยกกระสอบข้าวพอสอบ แต่ลูกน้องในรถเกี่ยวยกให้ แล้วขึ้นรถไปขายเลยเทื่อนี้ กลางค่ำคืนก็บ่ได้เซาเด้พี่น้อง ถ้าเฮาถ่าเกี่ยวแต่กลางเว็นมันก็บ่ได้เกี่ยวเด้จ้ะ เพราะว่าคิวหนา กลางคืนมันก็ต้องเกี่ยว นี่มาฮอดบ้านแล้วเด้จ้ะ นี่ฮอดบ้านแล้ว ลูกน้องเพิ่นแข็งแกร่งคักจ้ะ
จักสอบแล้วเนาะ 20 กว่าสอบนี่แหละ
มาบ้านจ้ะ